อยากโชคดีทางด้านการเงินลองโปรแกรมจิตคำนี้แล้วการเงินของเจ้าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนคำที่ทรงพลังนั่นก็คือคอยเป็นคนที่โชคดีทางด้านการเงินคอยเป็นคนที่มีความสุขที่สุดตลอดเวลาคอยเป็นคนโชคดีทางด้านการเงินคอยเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลาโปรแกรมเศร้ากอนนอนบอกเลยว่าการเงินของเจ้าจะดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ว้าวด้วยใจมีความสุขและเจ้าจะเห็นให้รู้สึกว่ามีความสุขขึ้นเนาะหลังจากที่เจ้าว้าวไปเจ้าจะรู้สึกมีความสุขแล้วเจ้าจะเห็นโอกาสต่างๆนานาที่เข้ามาหาเจ้าเนาะ ก่อนหน้านี้ที่เบ่เคยโปรแกรมจิตนะทุกคนเพราะว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเขาเลยเปิดโอกาสให้ตนเองได้เรียนหูได้ศึกษาจนได้มาหูจักเรื่อง NLP เรื่องที่เฮตุให้เขาสั่งจิตในะต้สำนึกเนาะจิตใต้สำนึกเฮดเรียกควบคููกันกับเขา90%เลยเนาะถือว่าชีวิตที่ผ่านมาเขาเคยโปรแกรมจิตตนเองมันก็เลยเห็นห้ชีวิตของเขาบ่ไปใสบ่ประสบความสำเร็จเถอสร้างการด้านบวกคำที่ตรงพลังเท่านั้น แล้วจิตใต้สำนึกจะพาเราไปสู่ความสําเร็จก่อนหน้านี้ชีวิตของตี้มันกับะเหาะละหละ,หะจนในที่สุดได้มาโปรแกรมจิตเนาะได้มาเห็นหูเรื่อง NLP เลยได้โปรแกรมชีวิตของตี้ดีขึ้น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 ,น,นตลอดเวลาเลยเนาะและถามวันนี้เจ้าต้องการผลลัพธ์ในชีวิตแบบไดเจ้าก็แค่โปรแกรมจิตตนเองแบบนั้นเนาะและถามวันนี้เจ้าอยากจะเหยนหูเกี่ยวกับการโปรแกรมจิตใต้สำนึกหรืออยากจะหูลึกรา,ายละเอียดกว่านี้ว่าเห็เหุเบียงแบบไดและต้องสร้างการแบบไดจะต้องเห็ดแนวใดแบบนี้เนาะตี้ขอแนะนำข้อนี้เลยเนาะสําเร็จทุกเป้าหมายถ่าเจ้าได้คุยกับจิตใต เศษสุดๆคอร์ตนี้อาจารย์เพอรที่เป็นค้นสอนเปิดให้ทุกคนได้เข้าเฮียนฟรีถามวันนี้เจ้าต้องการอยากจะเฮียนฟรีสามารถทักเข้ามาขอเข้าเฮียนฟรีได้เลย